ละ โอเค มา อยู่ในความสงบนะครับ อ่า เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ เรื่องการสร้างคำ สร้างคำในภาษาไทยนะครับ การสร้างคำในภาษาไทย แต่เดิมเนี่ยมนุษย์เราวิวัฒนาการมาก็หาคำมาพูดหาอะไรมาพูดใช่ไหมครับ คำพูดเริ่มแรกนะครับ ตั้งแต่ยุคนู้นแหละ มนุษย์ถ้ำมนุษย์ประวัติศาสตร์นู่นแหละ มีคำพูดมาเขาเรียกว่าคำมูลครับนะครับ คำมูลเช่น มันคือคำที่มีความหมายในตัวมันเอง เช่นคำว่าพ่อ แม่ นะครับ ลิง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คำมูลมันมาได้หลายที่นะ เป็นมูลไทยแท้ก็มี อ่ะ มูลไทยแท้นะครับ แล้วก็มูลต่างประเทศก็ได้นะครับ คำมูลหนึ่งพยางค์ได้ครับ คำมูลหนึ่งพยางค์ก็ได้ หรือหลายพยางค์ก็ได้ครับ ก็เป็นคำมูลเหมือนกัน ก็อยู่ในขอบข่ายของคำมูลนะครับ เอามาดู อ้าว แล้วคำมูลหนึ่งพยางค์ล่ะ ก็เช่นพ่อแม่ลิงนี่แหละนะครับ อันนี้พ่อแม่ลิง อันนี้คำมูลหนึ่งพยางค์ที่เป็นภาษาไทย แล้วมูลหนึ่งพยางค์ที่เป็นต่างประเทศล่ะ อ้าว ฟรี อย่างเงี้ย
ครูครับครูครับ
ครับ
ขออนุญาตครับเสียงอะไรอะครับวืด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 อะครับ
เดี๋ยวนะ
มีคนเปิดพัดลมใส่ไมค์อยู่ครับครู
ใช่
คือเสียงครูเลย
ใครเปิดลำโพงเอ่ย อ่ะ กิตติพัฒน์หรือเปล่า
วืดวืดวืดนะครับ
หรือธนโชติ
ไม่ครับผมผมได้ยินครับ
ผมไม่เกี่ยว
อ่ะ ทุกคนปิดไมค์ก่อนครับ โอเค ได้ยินเสียงไหม เกิดจากพัดลมครูเปล่า
ไม่ครับไม่ได้ยินแล้วครับ
โอเค
มันเป็นคนอื่นไม่ใช่ครู
จาก จากคนอื่นครับผม
เออเออ
มีหนึ่งในนี้แหละครับที่ว่ามีที่เปิดพัดลมใส่ไมค์ครับครู
อ่ะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับ ปิดไปแล้วก็ผ่านได้นะครับ โอเค ต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อน
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะอะไรอะครู
อย่าไปบูลลี่ครู
ชื่อม่องนะจ๊ะ
แซนบอกแปลว่าอะไรคะครู
<laughs> อ่ะ ต่อต่อ
แซนด์บ็อกซ์แปลว่าปราสาททราย
มันแปลว่ากล่องเอาไว้ใส่เล่นทรายนะ
มันแปลว่ากระบะทรายอะค่ะ
เออ กระบะทรายนะครับอ่ะ
แซนทราย
คำมูลต่างประเทศเช่นคำว่าฟรี
แซนอุปสรรค บล็อกกล่อง
อันนี้มาจากอังกฤษ ภาษาอังกฤษ นี่ก็เป็นคำมูลเหมือนกัน หรือโต๊ะ โต๊ะมาจากภาษาอะไรครับ
จีน
อ่า อันนี้ก็เป็นจีน เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นคำมูลเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูคำมูลหลายพยางค์นะครับ คำมูลหลายพยางค์ เช่น กระทัดรัด นะครับกระทัดรัด เนี่ยก็เป็นมูลครับ เนี่ยหลายพยางค์นะ นะครับเนี่ยกระทัดรัดเป็นไทยแท้ ถ้าเป็นคำมูลหลายพยางค์แบบภาษาอื่นล่ะ นะครับ บิดาเห็นไหมครับเป็นคำมูลแปลว่าพ่อมาจากคำภาษาบาลี เห็นไหมฮะ
มารดา
บาลีนะครับ มารดาอย่างเงี้ย โอ้ นะครับก็เป็นคำมูลเหมือนกัน จบแล้วคำมูล นะครับ
อ่ะ
จบไปหนึ่ง <laughs> จบไปหนึ่งนะครับ
จบไวครับครู
อะไรเหรอ
ทำไมมันจบไวอย่างนี้ครับ
เหลืออันเหลือคำผสม ครูจบ
ถามใจเธอดู
จบหน้าร้อยสิบสามครูจะขึ้นหน้าร้อยสิบสี่ นะครับ
ครูเขาอย่าเอาไปเล่นดิ
เออ อันนี้คำมูลหัวข้อที่หนึ่งอยู่ในการสร้างคำนะครับ ก็คือเขาเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคนู้นแหละก่อนประวัติศาสตร์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้สื่อสารกัน ต่อมา สร้างมาแล้วเนี่ยอยู่ไปอยู่มาคำมันไม่พอใช้ครับ
ครูคะคำมูลหลายพยางค์เมื่อกี้ดูใหม่หน่อยได้ไหมดูไม่ทัน
อ่ะได้ครับนี่ครับ
สัญลักษณ์ไง
กระทัดรัดบิดามารดาหรือ
ลักษณ์ นาฬิกา
นาฬิกาอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูสอนคำผสมเสร็จก่อน แล้วครูจะพาแยกว่า ผสมกับมูลหลายพยางค์ต่างกันยังไงเราจะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ โอเค ดูตรงนี้ไปก่อนดูตรงนี้ไปก่อนนะครับถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน แล้วครูจะขมวดปมสุดท้ายนะครับเราจะได้อ๋อนะครับต่อไป สองคำประสม เมื่อ มนุษย์นะครับวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ นะครับคำมูลที่มีอยู่เดิมเนี่ยเริ่มจำกัดแล้วเริ่มตื้อแล้วไม่รู้จะคิดคำไหนมาใช้แล้ว มันก็เอาคำมูลมาผสมกับคำมูลนั่นแหละ เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาเรียกว่าคำผสม นะครับ คำมูลมาผสมกับคำมูล เกิดเป็นความหมายใหม่เรียกว่าคำผสม นะครับ คำผสมนี้เราจะดูที่ความหมายของเขานะครับ ความหมายของเขามีอยู่สองอย่างนะครับมูลหนึ่งบวกมูลสองเกิดเป็น ความหมายที่สามนะครับนั่นคือความหมายใหม่ หรืออาจจะมี กลิ่นนะครับกลิ่นของ ของคำเดิมอยู่ นะครับอาจจะมีเค้าความหมายเดิมอยู่นั่นแหละ นะครับ อาจจะมีเค้าความหมายเดิมเดี๋ยวครูดูก่อนอะไรติ้งดิ้งมาเมื่อกี้ อ๋อไม่มีอะไร นะครับคราวนี้มาดูผสมอย่างไรนะครับเช่นอ้าวคำว่าแม่ แม่แม่เป็นคำมูลใช่ไหมครับ แม่ในมูลนะ มาผสมกับน้ำน้ำก็เป็นคำมูล หนึ่งพยางค์ ปึ๊บกลายเป็นแม่น้ำ นะครับ นะครับคำว่าแม่น้ำนี้ความหมายต่างไปครับ อันนี้ mum อันนี้ water แม่น้ำนี้ไม่ได้แปลว่า mom of water นะครับ นะครับ ไม่ได้แปลว่า mom of water แต่ว่ามันแปลว่า river ครับ แม่น้ำ เห็นไหมฮะ มันแปลว่าสายน้ำที่ไหลผ่านดินแดนนะครับ เนี่ยกลายเป็น river มา ไหลผ่านดินแดน คราวนี้มันก็ยังมีกลิ่นอายของคำเดิมนะครับ คือกลิ่นของคำว่าน้ำอยู่ครับ มันยังคงเค้าความหมายของคำว่าน้ำอยู่ เพราะว่าแม่น้ำนี้มันก็เป็นน้ำใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นน้ำ นี่แหละครับคือคำผสมนะครับ หรืออีกคำหนึ่งอ่ะ อ่ะ ลูก ลูกเหมือนกัน ลูก ลูกคือมูลใช่ไหมครับ
ลูกเสือ
มาผสมกับน้ำ น้ำก็แปลว่าคำมูล อันนี้มันจะความหมาย
กลายกลายเป็นคำผสม
เป็นลูกน้ำ
ใช่เป็นลูกน้ำ ความหมายมันต่างไปเลยนะนี่
ตามไปเลยหายไปเลยด้วย
ไม่มีเค้าความเดิม หรือว่ามีครับไม่รู้
มีนิดๆครับ อันนี้ลูกคือ sun ใช่ไหมครับ น้ำคือ water
ครับ Sun water Sun of water
Sun water
มันไม่ได้แปลว่า son of water แต่มันแปลว่าแมงง่องแง่งครับ
Sun
<chuckles>
โลกแยกขึ้นมา
ครูแมงง่องแง่งแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหมครับ มันแปลว่าตัวอ่อนของยุงลายครับ
ลกแยกน้ำมาแหละ
ตัวเออ
แมงงี่ ลูกลูกของยิงหรือเปล่าลูกลูกลูกของยุงครับ
เออ
ลูกของน้ำชื่อว่าแมงเหรอ
ใช่ ตัวอ่อนของยุงลายครับที่มันอยู่ในน้ำ
แมงง่องแง่ง
นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้
เออทำไมชื่อมันตลกจังเลย
เออ ภาษาอีสานเรียกแมงง่องแง่งครับ คราวนี้มันยังมีกลิ่นของคำเดิมคือคำว่าน้ำอยู่ครับ เพราะว่าแมลงชนิดนี้เนี่ย มันยุงจะมาไข่อยู่ในน้ำ มันก็จะงอกแงกงอกแงกอยู่ในน้ำนี่แหละนะครับ เวลาเราอยู่ อยู่ในอ่างน้ำหรืออยู่ในสระน้ำเนี่ย ถ้าไม่มีปลากินมัน มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ นี่คือคำประสมครับ อ้าว หรืออีกอย่างหนึ่งลูกเสือ คำนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ลูกกับเสือ นี่คือคำผสมนะ
คำคำสมมุติได้ก็ได้
มันมันเป็นทั้งว่าผสมกับวลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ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 
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวครูอธิบาย ลูกนี่คือ son เสือนี่ tiger ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แปลออกมาแล้ว มันไม่มีเค้าความหมายเดิมอยู่นะครับ มันหมายถึง Boy Scout ครับ
โอ้โหเก่า
ปวดเก่า
นะครับ ลูก คำอธิบายของลูกเสือคือ Boy Scout ครับ
ขณะนี้คุณครูได้เปลี่ยนอาชีพ
ยังมีชุดยูนิฟอร์มอยู่ใช่ไหมครู
เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
Scout คือสอดแนมครับ
อะไรอ่ะ
พลสอดแนมเคยเล่นเกมไหม
เคยครับ
เออ คนสอดแนมเขาจะใช้คำว่า Scout
เล่นทีมฟอร์เทคทู
ทีมฟอร์เทส ทีมฟอร์เทส
อืม
แอสซาซิน
อืม นี่แหละ
ทีมฟอร์เทสที่มันมีสเกล
ครูครู
ออฟดิวตี้
อ่ะ
ตัวที่มันถือลูกซองสองนัดนะ
โอ้ครูหายเหรอครูไปไหน
ว่า assassin นี่เป็น
อันนี้แหละ ก็
เกาเหรอ
โอ้
ครับผม
ไม่ใช่สเกล
Assassin คือผู้ลอบสังหาร
แจกสุดคอน
เฮ้ยเฮ้ยนอกเรื่องแล้วเฮ้ย
อ่าอ่ามา ต่อมา ที่ครูบอกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะอะไร เพราะมันไม่มี มันไม่ค่อยมีกลิ่นอายน่ะ มันไม่ค่อยมีกลิ่นอายของคำเดิม คือเสือเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวเลย แต่มันจะเกี่ยวนิดๆคือคำว่าลูกแค่นั้นแหละครับ ลูกนะครับ
มันไม่เกี่ยวด้วยซ้ำนะครู
ใช่ แต่ถ้าลูกเสือที่มันแปลว่า
ลูกของเสือ
เออ ลูกของเสือเนี่ย
มันเป็นวลี
ใช่
วลี
มันคือกลุ่มคำครับหรือวลี มันไม่ได้เป็นคำผสมนะ กลุ่มคำหรือวลี งั้นต้องดูดีๆนะครับ ในแบบฝึกก็มีว่าคำไหนมันไม่ใช่คำผสมนะครับ ในแบบฝึกเราก็มี โอเค รายละเอียดที่แตกต่างไปเล็กน้อยนะครับ ที่ปรากฏในหนังสือเนี่ยนะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เนี่ยครูต้องเอามาอธิบายนิดนึงนะครับ เช่น อ่ะ คำผสมนะครับ ยังอยู่ในคำผสมอยู่ในหมวดคำผสมอยู่ คำประสม คำประสมนะครับ อันดับแรกก็พูดไปแล้ว หนึ่ง นะครับ เกิดความหมายใหม่ โดยที่มีกลิ่นของคำเดิมนะครับ ใหม่ มีเค้าเดิมนะครับ อันที่สองนะครับ ต่างไปเลยนะครับ ผสมมาแล้วความหมายต่างไปเลยนะครับ คือเปลี่ยนไปเลยอ่ะนะครับ เข้าความหมายเดิมเช่น เตาถ่านนะครับ มันก็ยังคงเข้าความหมายเดิมอยู่ คือคำว่าเตาถ่าน อันนี้มีกลิ่นแบบเต็มๆเลยนะครับ ในหนังสือที่เขาอธิบายไว้นะ ก็คือเตาไฟที่ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง อันนี้กลิ่นมาเต็มเลย กลิ่นของเขาความเดิมมาเต็มเลยนะครับ ต่อไปอ่ะ แล้วถ้าความหมายต่างไปจากเดิมล่ะ เช่น ขายหน้านะครับ ขายหน้ามันแปลว่า อับอาย
อับอายครับ
Face selling
อาย
ใช่ face face selling
Face selling
ที่ก็มา
เห็นไหมครับ อับอายขายหน้า มันไม่ได้เกี่ยวกับการขาย ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าเลยใช่ไหมครับ มันคือการอับอายครับ
ตอบ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือตัวอย่างอีกอันนึงที่ต่างไปเลยเนี่ย ที่เขาอธิบายไว้คือ ราดหน้า ราดหน้าความหมายของอ่ะสมมติอันนี้หน้าของเรา
อาหาร
อืมอันนี้หน้า
เทอาหารใส่หน้า
ใช่
เอาเอาน้ำมาราด
มันไม่ได้แปลว่าแบบว่าอันนี้หม้อมันไม่ได้แปลว่าเทอาหารใส่หน้านะครับมันคือชื่ออาหารนะครับนะครับชื่ออาหาร
ชอบกินรสชาติ อร่อยมาก
อืมที่แบบมีน้ำข้นๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นะครับราดลงไปเนี่ยเห็นไหมฮะ
แล้วก็มีเส้นเหนียวๆนุ่มๆ
อันนี้คือความหมาย
กินไปเมื่อวานเอง
เอออันนี้คือความหมายต่างไปเลยอันดับสามอันนี้ที่เขาเพิ่มให้มานะครับเกิดจากการย่อย่อย่อให้สั้นหรือกระทัดรัดครูจะใช้ภาษาของครูนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่าการความของนะครับผู้เครื่องชาวนักผู้ช่างเครื่องชาวนักผู้ช่าง
หมอเลยนะ
เนี่ยอันนี้เนี่ยนะมันคือการย่อให้สั้นถ้ามีคำพวกนี้นำหน้านะอันนั้นคือคำผสมเหมือนกันนะครับนั่นคือคำผสมเหมือนกันเช่น
ครูที่หรือเปล่าที่นั่งที่นอน
เช่น ไม่ฮะเช่นการแล้วก็ตามด้วยคำว่า
การบ้าน
การบ้าน
การค้าอย่างเงี้ยนี่คือผสมครับการบ้าน <laughs> เธอร้อนกันร้อนการบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับเยอะมาก
ที่คืออะไร
ใช่ครูมันเยอะเกินไป
เลย
เออ
เกินกว่าจะนั่งฝันได้
อ่านะเอาความความดีความคิดนะครับความขยันดีกว่าอ่ะเอาความขยันเข้าไป
ความปวดหัว
อ่า
ความใจ
อันนี้ก็ผสมนะครับหรือของล่ะ
ความน่ากลัว
ความใจเกเร
อืม
ของขวัญ
ความ
ความดีเลย
อ่าของขวัญของขวัญของคาวของหวานเนี่ยก็ผสมนะครับเนี่ยถ้ามี
ความ
keyword ของคำพวกนี้นำหน้าเนี่ยมันคือคำผสมนะครับชาวนานักบินนะครับผู้ชายผู้หญิงอันนี้ช่างช่างซ่อมช่างภาพนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็เครื่อง
ช่างแอร์ในตำนาน
อ่าเครื่องเขียนเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือคำผสมเหมือนกันโอเคจบวันนี้หมดแล้วเนื้อหาที่จะสอนนะครับทำแบบฝึกซะหน้าสามเก้าสี่สิบ
เฮ้ยช่างแอร์ก็มา
นะครับครูจะทด
เก้าสี่สิบเล่มไหนแล้ว
อูมอยวะ
เล่มแบบฝึกฮะ
มูส
โอ้ชินเดรุ
เล่มเหลืองอะ
เล่มแบบฝึกของเรา
นอนี่
นานิ
นะครับ หน้าสามเก้าสี่สิบ กูจะเผื่อเวลาไว้งี้แหละฮะ
อ่ะ
ขี้เกียจให้สั่งการบ้านแล้ว ให้ทำในคาบเลยแล้วกัน
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ครูใช่ครูครูไม่เคยสั่งการบ้าน
ถ้าถ้าทำทันนะ
การบ้านที่ครูให้
มีแต่เพื่อนให้ทำ
ครับครูย้ำนะ
มาน่ะครูจะเอา
งาน
ครับถ้าทำทัน
ไปเผาหมดเลย
อืม เนี่ยหน้าสามเก้า ข้อใดเป็นคำมูลทุกคำ ข้อใดไม่ใช่คำมูลทั้งสองพยางค์ทั้งสองคำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาความรู้เมื่อกี้มาทำนะครับ
ครูคะต้องทำถึงหน้าสี่สิบเลยเหรอทุกหน้าเลยเหรอ
ไม่ไม่วันนี้สั่งแค่สองหน้าครับ คือสามเก้ากับสี่สิบ
แล้วอันที่แล้วครูสั่งถึงหน้ายี่สิบเจ็ด
หวังว่าจะไม่ยากนะ
ก็ทำถึงหน้ายี่สิบเจ็ดเฉยๆใช่ไหมคะครู
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ครูสั่งถึงหน้ายี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
ยี่สิบเดี๋ยวนะ
ต้องสั่งงานด้วยเหรอ
ห้าหน้าเก้าถึงยี่สิบเจ็ดไปดูในเฟซอย่าโหล
ครู
เออ
หน้ายี่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ ไม่จำได้อะหน้ายี่สิบเจ็ด
เขาจะตามหน้าไม่ต้องทำ
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยมันเป็นเรื่องบทใหม่แล้ว ซึ่งครูยังไม่ขึ้นนะครับ อ่ะวันนี้มีแค่นี้แหละครับ <laughs> พอแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมครู
ครูให้ทำหน้าไหนคะ
อะไรนะ
ครูให้ทำอันไหนคะ
อ๋อ วันนี้ทำหน้าสามเก้ากับสี่สิบครับ
เก้า เก้าสี่สี่อันเก่าก็เก้าถึงยี่สิบเจ็ดซึ่งมันเยอะมาก
นะครับ ใช่ ก็ถ้าฟังครูไม่เข้าใจก็ศึกษาเล่มเขียวนะครับ ตามโจทย์ที่เขาให้มาเลย เล่มเขียวหน้าหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ก็จะอธิบายไว้คำมูลกับคำผสมนะครับ โอเค เอ้า เดี๋ยวพูดอีกนิดนึง ที่ครูค้างไว้คือ อีมูลกับผสมเนี่ย มันจะแยกกันยังไง รู้ได้ไงว่าอันนี้มูลหลายพยางค์ อันนี้ผสม โอเค เผื่อไปเจอ ครูจะสอนทริคให้นะครับ นะครับ
นี่ขึ้นมหนึ่งก็น่าจะยัง
มูล
มูลถ้าแยกกันแล้วมันจะไม่มีความหมายครับ
หลงเหลืออยู่นะครับครู
ใช่ ดูความหมายของมัน มูล หลายพยางค์
ครูคะลงเอยเป็นอะไรอะ
อะไรนะ
ลงเอยเป็นคำอะไรคะ
น่าจะผสมนะ
ผสม อ่ะ ดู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 
คำประสม
เช่น นา ลิกา อันนี้คำมูลหลายพยางค์นะครับ ส่วนคำผสมคือ อ่ะ เดี๋ยวครูขอดูตัวอย่างสักแป๊บหนึ่ง เอาตัวอย่างในหนังสือเธอจะได้เวลาย้อนกลับมาอ่านแล้วจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวนะ เฮ้ย ตัวอย่างมันน้อยจังเลย เดี๋ยวครูดู Google ก่อนตัวอย่างคำผสม ตัวอย่างมีนิดเดียวเองเธอ
ครูดำนาคำผสมนี่นะ
อืม ต้องแยก
ดำนาก็คำผสม แล้วลงกานี่คืออะไรอะ ลงกาแปลว่าอะไรคะครู
เมืองหลวงของทศกัณฐ์ไงครับ
ใช่
อ๋อกรุงลงกา
ลงกลางยูโร
โอเค ผสมคือ ผัด เปรี้ยว
หวาน
หวาน โอเค เอามาดู การทริคในการแยกคำผสมกับคำมูลหลายพยางค์นะครับ มูลหลายพยางค์กับคำผสม อ่ะ นาเนี่ย เราจะแยกออกมาทีละพยางค์เลย เป็นนา แล้วก็ ลิ แล้วก็ กา นะครับ ส่วนคำผสมก็แยกมาเหมือนกัน คือผัด เปรี้ยว แล้วก็หวาน นะครับ ถ้าแยกพยางค์ออกมาแล้ว มีความหมายในทุกพยางค์ในทุกคำเนี่ย อันนี้คือคำผสมครับ ผัดก็มีความหมาย นะครับ มีความหมาย เปรี้ยวก็มีความหมาย หวานก็มีความหมาย นะครับ นะครับ เวลามันผสมกันแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นคำใหม่คือผัดเปรี้ยวหวาน นั่นคือชื่ออาหารชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆกับราดหน้าที่ยกตัวอย่างไป นะครับ ต่อมา นาฬิกา โอเค นามีความหมาย คือดำนาทำนานั่นแหละ ส่วนลิเนี่ยมันไม่มีความหมายนะ แล้วก็กาเนี่ยก็อีกาดำๆนะครับ ฉะนั้น ถ้ามันไม่มีความหมายในบางพยางค์หรือไม่มีความหมายทุกพยางค์เนี่ย ให้สันนิษฐานว่ามันคือคำมูลหลายพยางค์ไว้ก่อน นะครับ คำมูลหลายพยางค์ไว้ก่อน นะครับ หรือ นะครับ คำมูลหลายพยางค์บางทีมันก็มีความหมายทุกพยางค์เหมือนกัน เช่น นะครับ เช่น กะทัดรัด นะครับ กะก็คือการคาดคะเนใช่ไหมครับ นะครับ คาดคะเน ทัด ทัดคืออะไรเอ่ย เคยเอาแบบเอาดอกไม้มาทัดหูไหม ทัดคือการเหน็บหูนะครับ เอาดอกไม้มาเหน็บอยู่บนใบหู นั่นคือการทัด ทัดมาลาเขาเรียกทัดมาลา หรือทัดเทียมก็ได้ เท่ากัน เท่ากันนะครับ ทัดเทียมมีสองความหมาย ส่วนรัดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว ฉันโดนงูรัด
ท่ามวยเหรอ
เออ รัดก็มัดไว้ มัดไว้ รัดไว้ นะครับ มัดหรือรัดก็ได้ นะครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำหลัก อีคำว่ากระทัดรัดเนี่ย มันหมายถึงเล็กๆใช่ไหมครับ เล็กๆกระชับ นะครับ นะครับเล็กๆกระชับ ทริคในการดูคือ ความหมายของอีคำที่แยกออกมาเนี่ย คาดคะเนเหน็บหูหรือมัดรัดเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกันกับความหมายของคำหลักเลยครับ เอาไหมความหมายของคำแยกไม่เกี่ยวกันกับความหมายคำหลัก คาดคะเนก็ไม่เกี่ยวกันกับเล็กๆเหน็บหูก็ไม่เกี่ยวกันกับเล็กๆมัดรัดก็ไม่เกี่ยวกันกับเล็กๆฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าถ้ามันไม่เกี่ยวกันอย่างเงี้ยกระทัดรัดคือคำมูลครับ คำมูล นะครับ
ครูถ้าหนูถามแค่อย่างเดียวอันสุดท้ายก็ได้กรุงเทพคืออะไรคะ
ฮะ กรุงเทพเหรออ่ะมาดูกรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพมีความหมายไหมครับ
ไม่มี
มี
กรุงคือเมืองนะครับ
เมืองที่เทพ
เมืองของเทวดา
เมืองที่ เมืองของ ที่
นะครับกรุงเทพดุจเทพสร้างนะครับ มันก็หมายถึงเมืองหลวงของไทยความหมายเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยน
เปีย
มันเป็นคำผสมหรือมูลครับ
คำมูล
ผสม
มาเห็นไหมครับเมืองก็มีความหมาย เทวดาก็มีความหมายนะครับผสมกันแล้วได้ความหมายใหม่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมมีกลิ่นอายของคำเดิมนะครับนั่นคือกรุงหรือเมืองนั่นแหละ นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้แปลว่าเมืองของเทวดานะมันคือเมืองของมนุษย์นี่แหละเป็นเมืองหลวงของไทย เป็นคำประสมครับคำนี้ เห็นไหมครับ เป็นคำประสม ฉะนั้นแยกออกไหมครับว่าอันไหนคำผสมอันไหนคำมูลหลายพยางค์ นะครับ
คนอื่นอาจจะออกแต่หนูเออ ยากหน่อย
อ่า แยกแยกแยกพอออกครับ
พอออก ทริค
แยกออกบางอันค่ะครู
เออทริคของมันคือดูพยางค์ที่มันแยกออกมาครับ นะครับดูพยางค์ที่แยกออกมานะครับ ถ้ามันไม่มีความหมายเนี่ยก็ตีเป็นคำมูลเลย หรือถ้ามีความหมายแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับความหมายหลักของมันเนี่ยก็คำมูลเหมือนกัน โอเคไหมลูก
ขอพัฒนา
อืม นั่นแหละ แต่ทริคนี้มันไม่มีในหนังสือบอกไว้หรอกนะ
ครูครับข้อสองมันจะสื่ออะไรครับครูไม่ใช่คำมูลทั้งสองคำก็คือคำหนึ่งเป็นได้หรือไม่เป็นเลยทั้งสองคำครับครู
เอ๊ะ
ข้อสองนี่หมายถึง ถ้าเจอคำใดคำหนึ่งเป็นคำผสมเนี่ยข้อนั้นตัดทิ้งเลย
อ๋อครับ
หรือเปล่าเดี๋ยวครู
ก็คือให้เลือกข้อนั้นเลยใช่ไหมครับครูหรือว่ายังไงครับ
ข้อใดไม่ใช่คำมูลทั้งสองคำอ๋อ
เอ้ครูคามุย
เอาใหม่เอาใหม่
คำใดเป็นคำผสมทั้งสองคำหรือเปล่าครู
ข้อใดไม่ใช่คำมูลใช่ คือถ้าเจอคำมูลคำใดคำหนึ่งเนี่ยช้อยนั้นตัดทิ้งเลยครับ อืมสองคำนั้นต้องไม่ใช่คำมูลครับ ในช้อยนั้น บางทีโจทย์ก็แอบงงอยู่นะ ปวดหัวกับ choice ไม่พอต้องมาปวดหัวกับโจทย์ เอา พอแล้ววันนี้